Navigator ไปกับแจม
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการเดอะคิว ตั้งอยู่บนทำเลที่มีศักยภาพไม่ว่าจะเป็นการเดินทางที่สะดวกสบาย เนื่องจากมีรถไฟฟ้าสายสีชมพูและฝั่งถนนพหลโยธินก็ยังมีรถไฟฟ้าสายสีเขียว รวมไปถึงสถานที่เที่ยวแนวไลฟ์สไตล์ที่มีอยู่อย่างมากมาย ขนาดพื้นที่ 24.53 ตารางเมตร 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการเดอะคิว โดยเริ่มต้นจากแฟชั่นไอแลนด์ ขับตรงไปยังถนนรามอินทรา 2.30 กิโลเมตร แล้วให้เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนนวมินทร์ ขับตรงไปยังถนนนวมินทร์อีก 440 เมตร ให้ใช้ช่องทางขวาเพื่อกลับรถ ขับตรงไปยังถนนนวมินทร์อีก 55 เมตร โครงการจะอยู่ด้านซ้ายครับ ถึงแล้วครับโครงการเดอะคิว
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.